เขียนมาก่อนนะคะ ก็ตามในหนังสือนะคะ เรียนนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี เรื่องขอเรียนเชิญร่วมสังเกตการการไต่สวนการเสียชีวิตของนางสาวเนติพรเสน่ห์สังคมหรือบุ้ง เนื่องจากในวันจันทร์ที่ สิบสาม มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่ห้องพิจารณาคดีที่สอง ณ ศาลจังหวัดธัญบุรี นัดไต่สวนการเสียชีวิตของนางสาวเนติพรเสน่ห์สังคมหรือบุ้ง นักกิจกรรมทางการเมืองที่ถูกกล่าวหาในคดีอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และได้อดอาหารในเรือนจำเพื่อเรียกร้องสิทธิประกันตัวและปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมจนเสียชีวิตในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้การดูแลของทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ พวกเรานะคะตัวแทนจากกลุ่มเพื่อนบุ้งจึงมายื่นหนังสือฉบับนี้เพื่อเชิญตัวแทนจากพรรคเพื่อไทยเข้าร่วมสังเกตการณ์การไต่สวนการเสียชีวิตของนางสาวเนติพร ณ ศาลจังหวัดธัญบุรี เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีในฐานะพรรครัฐบาลซึ่งมีหน้าที่สำคัญในการบริหารจัดการประเทศ โดยจะเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะกับทางเราหากท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรสามารถเดินทางมาได้ด้วยตนเอง เนื่องจากเราตระหนักดีว่าท่านนายกรัฐมนตรีเล็งเห็นถึงปัญหา อาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง โดยท่านนายกนะคะได้เคยระบุไว้ว่าปัญหาของกฎหมายมาตรานี้คือการเปิดช่องให้ใครฟ้องก็ได้ทำให้ถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองและส่งผลให้มีคดี หนึ่งหนึ่งสอง เพิ่มขึ้นอย่างมากในช่วง แปด ปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการกล่าวต่อหน้าสาธารณะของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะในช่วงการหาเสียงเลือกตั้งซึ่งเปรียบเสมือนคำสัญญาต่อหน้าประชาชนเลยว่าทันทีที่พรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลจะขอความเมตตาจากศาลแก่ผู้ต้องขังทางการเมืองที่ติดคุกอยู่รวมถึงต้องกำหนดตัวบทกฎหมายว่าใครสามารถฟ้องก็ได้ หรือโทษสูงสุดอยู่ที่ตรงไหนเพราะท่านนายกมีความเห็นว่ากฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นี้ถูกดึงมาเป็นเกมการเมืองโดยกล่าวว่าเรื่องนี้คือสิ่งที่พรรคเพื่อไทยไม่ได้มีความสุข ด้วยเหตุที่กล่าวมาข้างต้นนะคะนับตั้งแต่พรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลระยะเวลาได้ล่วงเลยมาพอสมควรแล้วทางเรากลุ่มเพื่อนบุ้งจึงเรียนมาตามหนังสือฉบับนี้เพื่อเชิญให้ท่านนายกรัฐมนตรีหรือตัวแทนจากพรรคเพื่อไทยมาร่วมสังเกตการณ์การไต่สวนคดีการเสียชีวิตของนางสาวเนติพรโดยจะเป็นก้าวสำคัญในการแสวงหาความจริงและความยุติธรรมซึ่งสามารถนำไปสู่การร่วมกันผลักดันการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความสูญเสียที่ไม่ควรเกิดขึ้นนะคะอีกทั้งนำไปสู่การนำข้อมูลจากการพิจารณาคดี ไปเป็นกรณีศึกษาในการปรับปรุงแนวทางปฏิบัติของแพทย์ในเรือนจำเพื่อยกระดับมาตรฐานการดูแลผู้ต้องการดูแลรักษาผู้ต้องขัง เพื่อไม่ให้มีใครต้องมาประสบพบเจอกับความเจ็บปวดที่ไม่สามารถบรรเทาได้อีก อีกข้อสำคัญนะคะ ถึงแม้ว่า พรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆจะมีจุดยืนที่แตกต่างออกไปแต่การรักษาไว้ซึ่งเอกภาพของพรรคร่วมรัฐบาลเหล่านี้ ไม่อาจสำคัญเทียบเท่ากับชีวิตของประชาชนทั้งหลายที่สูญเสียไปหรือได้รับผลกระทบจากความไม่เป็นธรรมของกระบวนการยุติธรรมเลยแม้แต่น้อย ทั้งนี้ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรและพรรคเพื่อไทยจะให้ความสำคัญกับคำเชิญในครั้งนี้เพื่อร่วมกันสร้างความยุติธรรมให้กับนางสาวเนติพรและประชาชนคนอื่นที่ได้รับผลกระทบจากกระบวนการยุติธรรมไทยรวมถึงการสร้างความยุติธรรมให้แก่อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรผู้ที่ได้รับผลกระทบจากกระบวนการยุติธรรมไทยเฉกเช่นเดียวกันกับผู้ต้องขังทางการเมืองทั้งหลาย ก็ขอแสดงความนับถือมาณที่นี้นะคะ ก็ขอเป็นขออนุญาตเป็นคำตอบแล้วกันว่าทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะตอบรับคำเชิญในในครั้งนี้ไหมจะส่งตัวแทนใครไปร่วมจับตาการไต่สวนการเสียชีวิตนะคะหรือว่าทางท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยสะดวกเดินทางมาด้วยตัวเองหรือไม่ค่ะ ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ ก็เดี๋ยว ขอเรียนเชิญ
ครับผมก็ใน ฐานะของตัวแทนของพรรคเพื่อไทยนะครับที่มารับหนังสือก็ขอเรียนนะครับว่าเราก็ได้รับทราบนะครับจากข้อความในหนังสือที่ทางผู้มายื่นได้อ่านให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะครับทางพรรคเพื่อไทยก็คงจะต้องดำเนินการในทุกช่องทางที่สามารถดำเนินการได้นะครับอย่างผมเป็นสสเนี่ย มีกลไกช่องทางของสภาผู้แทนราษฎรผ่านกรรมาธิการต่างๆก็มีการคุยกันในเรื่องนี้ นะในหลายวาระโอกาสอยู่แล้วรวมถึงกรณีของรัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็คงจะต้องส่งต่อไปยังผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องหลักๆก็คงเป็นกระทรวงยุติธรรมนะก็คือท่าน รัฐมนตรีที่กำกับดูแลทีนี้ในส่วนของหนังสือที่มายื่นวันนี้เนี่ยเรายังคงไม่สามารถได้ระบุได้นะครับว่าจะส่งท่านใดไปเพราะว่าความเป็นสถาบันทางการเมืองเป็นพรรคการเมืองนั้นก็ต้องมีรูปแบบมีขั้นตอนแต่ว่า รับในเบื้องต้นว่าไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับและถ้าหากว่าจะมีช่องทางหรือเครื่องมือใดในการร่วมกันสืบค้นหาความจริงเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมและมีความยุติธรรมที่ทุกฝ่ายสามารถยอมรับได้แต่ทุกฝ่ายเนี่ยก็ต้อง ยืนยันว่าอยู่ภายใต้กรอบกฎหมายก็วันนี้มารับด้วยเจตนาที่แสดงให้เห็นถึงความจริงใจและความพร้อมที่ให้ความร่วมมือส่วนการรับแล้วเนี่ยก็จะส่งไปยังทางพรรคเพื่อไทยที่จะบริหารจัดการที่ผมเรียนว่าไปช่องทางสภาไปช่องทางของกระทรวงยุติธรรมและช่องทางอื่นของรัฐบาลก็วันนี้มารับหนังสือแล้วก็ความคืบหน้าอย่างไรก็จะนำเรียนต่อไปครับขอบคุณครับ
ค่ะก็ขอบคุณมากเลยนะคะก็หวังว่าจะได้เห็นความคืบคืบความคืบหน้าแล้วก็การดำเนินการอะไรสักอย่างของทางพรรคเพื่อไทยนะคะก็ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยค่ะทางเรากลุ่มเพื่อนบุ้งก็มาร่วมกันยื่นหนังสือที่พรรคเพื่อไทยในวันนี้ขอบคุณทางพรรคเพื่อไทยแล้วก็ สื่อรวมถึงกลุ่มเพื่อนบุ้งทุกท่านค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผม โอเคเรียบร้อยนะครับอ๋อเดี๋ยวสักครู่นะครับออกไปก่อน ก็ยื่นหนังสือเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ จะไปกันต่อที่
ที่พรรคเพื่อไทยนะคะตอนนี้กลุ่มเพื่อนบุ้งนะคะก็ได้ยื่นหนังสือเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากนี้ค่ะจะเดินทางไปที่แพทยสภาต่อไปนะคะเพื่อที่วัตถุประสงค์ยุติธรรมไปที่ศาล
รัฐบาลก็เป็น หน้าที่ของเขาอะนะคะก็สำคัญในการบริหารจัดการประเทศเพราะฉะนั้นเราก็เลย
สายน้ำ สายน้ำถ้าเจอปั๊มแวะปั๊มก่อนนะให้ให้ขบวนจอดรอหน้าริมถนน
อยากให้ทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยให้ความสำคัญกับคดีนี้ด้วยเช่นกันเพื่อที่จะร่วมกันจับตากันอย่างใกล้ชิด นะคะ
ผ่านมาเกือบหนึ่งปีแล้วอีกไม่กี่เดือนคดีการเสียชีวิตของบุ้งนี่มีความคืบหน้ายังไงบ้างไหม
อืมพูดตรงๆว่าตอนนี้ก็ไม่ไม่มีความคืบหน้าอะไรเท่าไหร่เลยค่ะก็วันนี้เป็นนัดแรกเลยของการไต่สวนการเสียชีวิตซึ่งคงไม่จบที่นัดนี้อาจจะมีนัดต่อๆไปอีกก็ยังไม่มีความคืบหน้าในตอนนี้แต่ว่าก็ยังอยากให้ประชาชนติดตามนัดแรกนี้แล้วก็นัดต่อๆไปด้วยจนถึง สุดท้ายเลยว่าเราจะได้รับความยุติธรรมหรือไม่ค่ะ
อย่างวันนี้เริ่มสตาร์ทที่พรรคเพื่อไทยแล้วเดี๋ยวจะไปแพทยสภา
เลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้าย
ค่ะ
แล้วก็กระทรวงยุติธรรม เนื้อหาคร่าวๆที่เราจะไปยื่นกับอีกสองที่เนี่ยจะแตกต่างจากที่นี่ไหมคะ
เอ่อจะคล้ายกันแต่ว่าจะแตกต่างตรงที่ในในแต่ละองค์กรที่ไปยื่นเนี่ยค่ะแต่ละองค์กรจะมีภารกิจหน้าที่ที่แตกต่างกันไปอย่างแพทยสภาเนี่ยก็จะมี
พี่สายเป้าถอยเลยครับ
พันธกิจในเรื่องของการรักษาคุณภาพชีวิตของแพทย์แล้วก็ประชาชนซึ่งการเสียชีวิตของพี่บุ้งเนี่ยคือเสียชีวิตภายใต้ของการดูแลของโรงพยาบาล ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ซึ่งทีเนี้ยก็มีความเกี่ยวข้องกับทางแพทยสภาเรา มันก็เลยเป็นอีกหนึ่งองค์กรหนึ่งอีกหนึ่งสภาวิชาชีพของแพทย์หนึ่งที่เราต้องการที่จะไปยื่นให้เขาร่วมจับตาด้วยเช่นกันส่วนกระทรวงยุติธรรมเนี่ยหน้าที่เขาโดยตรงอยู่แล้วเกี่ยวกับเรื่องการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพหรือเรื่องภายในเรือนจำเพราะฉะนั้นก็เลยอยากที่จะให้กระทรวงยุติธรรมเนี่ยทำหน้าที่ของเขาก็คือตามหน้าที่ของเขาเลยค่ะ
ฝากถึงใครที่มาติดตามคดีของคุณบุ้งอะค่ะ
ก็คงฝากทุกคนเลยแหละค่ะอยากให้อยากให้ทุกคนในประเทศไทยหรือถ้าต่างชาติมีส่วนร่วมในการจับตาด้วยก็ยิ่งดีเพราะว่ามันมีความสำคัญจริงๆไม่ใช่แค่กับทางกลุ่มเพื่อนบุ้งหรือไม่ใช่แค่กับทางกลุ่มครอบครัวของพี่บุ้งแต่ว่าเราทุกคนประชาชนทุกคนมันมีส่วนสำคัญกับเราจริงๆเพราะฉะนั้นฝากทุกคนเลยนะคะช่วยกันติดตามถ้าสมมุติว่าวันนี้ใครสะดวกไปร่วมกันจับตาที่ศาลธัญบุรีหรือว่าในนัดต่อๆไปถ้าใครสะดวกก็เรียนเชิญมาร่วมฟังการไต่สวนค่ะแต่ว่าถ้าใครไม่สะดวกฝากติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดทางสื่อโซเชียลมีเดียหรือว่าทางโทรทัศน์นะคะแล้วก็ฝากกระจายข้อมูลต่อด้วยนะคะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
นะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณ
ตามไปถึงนู่นปะ
ไม่
แนะนำตัวนิดนึงแล้วกันค่ะว่าเป็นเป็นใครแล้วก็ตำแหน่งอะไรที่มารับหนังสือค่ะ
ผมอนุสรณ์ อิ่มสะอาดนะครับเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคเพื่อไทย ก็ได้รับมอบหมายจากทางพรรคครับให้มารับหนังสือครับ
ค่ะก็ขอบคุณทางพรรคเพื่อไทยนะคะที่ส่งตัวแทนมาจริงๆเราก็ตั้งใจที่จะเรียนไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีนะคะแพทองธารชินวัตรแต่ว่าก็ต้องขอบคุณที่ยังไงพรรคเพื่อไทยก็ส่งตัวแทนมารับหนังสือกับทางเรานะคะก็ขออนุญาต